ทักทายสบายดีตอนเศาพี่นาก็ดีบัจที่สวนบางนาของบเดกน้องมาเป็นสวนบางนาพี่นนมีพวกบางนาพี่เ้อเลย่บจู่ที่แคบทางพี่น้องเบรรยากาศตอนเศามาให้เี่น้องได้เบิหน่อยวัา ออฟฟิศขอบริษเทเองพี่น้นงนองแต่่นี่เป็นตวนบางนาพี่น้องเลยเห็นบอกติมารีวิวพ้งบานา่คนี่จะเป็นต้นเรื่งนะต้นบางนา <c oughs> บา้บนาครับ <c oughs> ทักทายสบายดีเอ้ย FC ทีเแนนขอมิเอ้อที่แอดมาทางเฟซบุ๊กเนาะสายรมถิ่นเซนโนได้ ไม่นี้ย่างบัจจิตอาตื่นนอนเป็นตอนเศร้านอนอยู่บ้านบัจจิตนอนอยู่เซโนนี่ไงกลางคืนนี่จะเอื้อ็ดมาเอื็ดเซนมาหานั่นมันนอนรับแล้วเลยก็เลยไม่ได้ตอบเอยนะเป็นกลางคืนอยู่บ้านบัจจิตเนี่ยนะเอ้ยตอนนี้บรรยากาศตอนเศร้าอยู่บ้านบัจจิตเองใช่เห็นบ่อันนี้เป็นพวกตาในอะไรบ่ปงพกตาเนี่ย ปุ๊บไปบากใหญ่มีกุกตาลสองต้นเลยบ้านบัะจิตเลยมาหนีมาเห็ดิทิพยักไทยสบายดียำเศร้าเลยเลยได้ฝากเลี้งน้องเด้อสองบัะจิตเด็ดคิดลงวานี่แต่ก็บ่มีบ่มีคนเบิงบ่งเลยมีแต่เอื้อยเข้ามาเบิง่งว่าชิดดิ้วเอ้ยมาหนีให้กระเทยแห้โหดแห้โหดมาหนีมาหนีก็ลงยิ่ชีน้อง ปะจิตก,กับบอท่อลงคู่มือเป็นซียูวน้อยแต่กับยูไลลงคู่มือลงไปเลยเลยมื่อนี้เป็นอันนะมื่อที่ว่าอากาศชดซื่นอะไรพี่น้องชดซื่อแจ่มใสายร้ายมันเห็นหบ่ปะจิตกับกำลังสิข่าวเฮดเบียกเลยมาเฮดชิปกอดทักไทยสบายดีเอฟซี FC, บัตสุข,ขสุข,ข,สข,ขคนโดยเฉพาะเอื้อยเนาะเอื้อยที่เป็นเอฟซีของบระจิตทีเนี้ยแน่นเนาะ

ะมะฮันอิบะจิตกะเฉ็ดคลิปสั้นๆนึกไอ้เป็นจะได้กะฝากกดติดตามช่องของบะจิตเด้อฝากบนคลิปของบะจิตเนี่ยคลิปบะจิตคนเบิ่งบลายเลยเอ้ยฝากมกขบใจอะไรสำหรับเอื้อยเนาะติดตามมาหายกำลังใจทุกคลิปทุกคลิปบะจิตกะดีมุกดีใจหลายจิตก็จะขอเป็นคลิปเพียงเท่านี้แหละพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย